กราบสวัสดีคนชาวราศีกุมนะคะ วันนี้มาเจอกับแม่หมอน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะ ก็คือน้ำอ้อยทาร์ลอตเลิฟนะคะ มาเจอกับช่วงนี้จะเป็นช่วงของความรักความสัมพันธ์เกี่ยวกับ คำถามที่ว่า เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ ความรักความสัมพันธ์เขารู้สึกชอบไหมรักไหมหรือเป็นยังไง ขอทราบความรู้สึกของคนคนนั้นของคุณหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นหมวดของ Random นะคะ Random ของคนชาวราศีกุมและลัคนากุมเท่านั้นนะคะ หรือคนที่เกิดในดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ได้หมดเลยนะคะแม่หมอจะอัดเป็น กับ ประโยคที่ถามว่า เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ ชาวราศีกุมและลัคนากุมมาค่ะ เรามาดูชาวโสดก่อนนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกุมลัคนากุมคนโสดคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เขารู้สึกอย่างไรนะคะกับ ชาว ราศีกุมลัคนากุมคนโสดนะคะ3ถ้วย9ถ้วยWheel of Fortune แม่หมอขอขยายไพ่ของ3ถ้วยแล้วกันนะคะ3ถ้วยออกมาบอกอะไรคะ3ถ้วย ขอดู3ถ้วยก่อน3ถ้วยออกมาบอก The Empress ชาวราศีกุมลัคนากุมคนโสดถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับ คุณนะคะ คนคนนั้นของคุณนะเขารู้สึกว่า เขาอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิตนะคะ เป็นผู้หญิง number one ผู้ชาย number one เป็นพ่อของลูก เป็นแม่ของลูก เป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มั่นคงจริงใจจริงจังนะ เป็นครอบครัวที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ3ถ้วยอยากจะได้แต่งงานอยากจะมั่นหมายนะคะ อยากจะมีความสุขที่อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมไปด้วยของความจริงจังจริงใจนะ มีความอุดมสมบูรณ์กันแบบWheel of Fortune นะฮะ แล้วก็เป็นถึง The Empress นะคะ3ถ้วยนะคะมันเป็นความสุขความสมบูรณ์แบบนะเขาอยากจะได้คุณมาเป็นคู่คนรัก เป็นคู่ครองอยากแต่งงาน อยากมีครอบครัวที่ มีความสัมพันธ์ที่ระยะยาว เป็นพ่อของลูก เป็นแม่ของลูก เป็นความสัมพันธ์ที่มีความเหนียวแน่นนะ แน่นแฟ้นไปถึงระยะยาวเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีกุมคนโสด ว้าว ทีนี้เรามาดูของสถานะคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ คนที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้คุณนึกถึงคนคนนั้นไว้นะคะนึกถึงหน้าเขา นะอันนี้ดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานก็ได้นะคะหรือถ้ามันเป็นตรงกับพลังงานของคุณก็ให้คุณเอาเก็บไว้สร้างสรรค์ให้กับพลังงานชีวิตบวกๆของคุณไว้นะคะ โอเคมา สถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะสถานะที่ไม่ชัดเจนก็คือคนที่จีบกันอยู่เอากันอยู่คุยกันอยู่ยังไม่ได้ให้สถานะความชัดเจนที่ ยังไม่ได้เป็นตัวจริงนะเอาเรามาดูเป็นกิ๊กเป็นน้อยได้หมดเลยเรามาดูสถานะความที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างคะ หนึ่งเหรียญนะคะ เด็กไม้แล้วก็ The Devil ขอขยาย Devil หน่อย ขอขยาย Devil ให้กับชาวราศีกุมและคณะกุม <coughs> ขออภัยนะคะไพ่หล่นแป๊บนึงนะคะ ขอขยาย Devil ให้กับลัคนากุมราศีกุมสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ Devil ออกมาบอกอะไรคะ ขอขยาย Devil หน่อยนะจ๊ะ Devil ออกมาบอก Knight of Swords นะคะขอขยายไพ่ของ เด็กไม้ขอขยายไพ่เด็กไม้นะคะ เด็กถือไม้ The Hermit ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีกุมและคณากุมหมอเห็นว่า เด็กเหรียญเนี่ย คือ คุณอาจจะได้มีความสัมพันธ์ที่เหมือน ปิดกระดุมเม็ดแรกกับคนของคุณนะคะ อาจจะได้เริ่มแอลเริ่มจีบเริ่มมีความสัมพันธ์ ไม่ใช่แบบถึงขนาดแบบ แต่บางคนนะคะหมอเห็นว่าบางคนอาจจะมีเรื่องเซ็กด้วยกันแล้วนะคะ หรือถ้ายังไม่มีก็อาจจะเป็นการเริ่มที่จะปิดกระดุมเม็ดแรกของคนของคุณนะอาจจะเป็นความรักที่กำลังริเริ่มผลิดอกออกผลกำลัง คิดการไกลเกี่ยวกับอนาคตเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณอยากจะให้มันอยู่ความสัมพันธ์ที่แบบถูกต้องเป็นธรรมนะมีศีลธรรมนะถ้ามันเป็นความ รักที่ไม่ถูกต้องคุณก็อยากจะ หลบหลีกนะคะ แต่หมอแนะนำให้อะไรที่มันเป็นความถูกต้องนะคะหรือว่ามันเป็นความที่มี ศีลธรรมมีจริยธรรมนะคนที่ไม่มีเจ้าของอันนี้คุณสามารถที่จะไปต่อได้นะคะแต่ถ้าเขามีเจ้าของแล้วหรือว่าเขามีคู่รักคนรักอยู่แล้วก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวเลยนะคะมัน มันจะเป็นผลลบให้กับเราได้นะคะ ทีนี้หมอเห็นไพ่เปิดนะคะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนชาวราศีกุมคุณอาจที่จะก่อร่างสร้างตัวอาจจะเริ่มกับเรียนรู้ฝึกเรียนรู้เกี่ยวกับคนรักใหม่ๆนะคนรักใหม่ๆอาจจะเรียนรู้นิสัยใจคอกัน ชอบแบบไหนกินอะไรใส่เสื้อผ้าสีอะไรยังไงแบบไหนชอบเที่ยวที่ไหนนะคุณอาจจะได้เจอกันที่สถานที่ที่มีเป็นสาธารณะหรือที่เป็น ที่กว้างขวางมีภูเขามีต้นไม้ใบหญ้าที่มันมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ รู้สึกเย็นสบายราบรื่นอย่างนี้ก็ได้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ มีความถูกต้องทีนี้ The Devil หมอเห็นว่ามันเป็นขยายกับ Knight of Swords เป็นของ คุณอาจจะมองความสัมพันธ์ แบบนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนยังคลุมเครือเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังที่ให้ความชัดเจนไม่ได้นะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยัง ที่ผ่านมามันยังเป็นอะไรที่คลุมเครือเป็นอะไรที่ยังอาจจะชอบกันรักกันด้วยเรื่องเซ็กเรื่องผลประโยชน์เรื่องสิ่งอะไรที่มัน ยังไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่นะยังเป็นอะไรที่หลง ความหลงในรูปลักษณ์หลงภายนอกหลงในหน้าตาหลงในบุคลิกหลงใน เซ็กกิเลสอะไรทุกอย่างก็ได้นะคุณพยายามที่จะไปต่อกับความรักครั้งนี้ให้มันสำเร็จได้นั่นเองนะคะชาวราศีกุมคนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะ เอาแล้วทีนี้เรามาดูสถานะที่3สถานะคนที่มีคู่บ้างนะคะ คนที่มีคู่เป็นอย่างไรคะคนที่มีคู่ ขอดูความสัมพันธ์ชาวราศีกุมลัคนากุมที่มีคู่คนที่แต่งงานแล้วนะคะ คนที่มีคู่ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ราชาถ้วย ราชินีถ้วยมันมีความเป็นคู่กันอยู่ตรงนั้นนะคะชาวราศีกุมลัคนากุมหมอขอขยายไพ่อัศวินเหรียญนะคะ อัศวินเหรียญออกมาบอกอะไรคะอัศวินเหรียญ8ถ้วยขอขยายไพ่ของราชินีถ้วยอีกใบนะคะ ราชินีถ้วย มันมีความเป็นคู่กันอยู่ตรงนั้นนะคะราชินีถ้วยราชาถ้วยนะคะ คุณอาจที่จะเป็นคู่กันเป็น คู่ มีความสัมพันธ์กันที่มีความยั่งยืนมีความ ช่วยเหลือกันเกื้อหนุนกัน อุปถัมภ์เมตตา support ซึ่งกันและกันไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ คนมีคู่นะหมอเห็นว่าพวกคุณกำลังอยู่ในสถานะที่ ต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันนะต่างฝ่ายต่าง รู้ในหน้าที่ของกันและกันรู้ในเหตุผลของกันและกันนะ ทีนี้หมอเห็นว่าไพ่ของอัศวินเหรียญนะคะเป็นไพ่ของ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหมือนกับ เคย เหมือนท้อแท้ค่ะเหมือนสิ้นหวังเหมือนท้อแท้เหมือนไม่ได้ดั่งใจตัวเองนะคะเพราะว่า ให้คุณระวังแฟนของคุณนะว่า เขาอาจจะเป็นคน อันนี้หมอจะพูดแบบ ตามใจฉันก็คือไม่ใช่ตามใจฉันแบบหมอนะตามใจฉันแบบไพ่ถ้าเป็นภาษาแบบ ภาษาพื้นๆก็คือว่าเขาจะเป็นคนที่ งกนิดๆหน่อยนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เห็นแก่ตัวหน่อยๆนะหรืออาจจะมากเลยก็ได้นะเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใฝ่กับงานกับเงินนะอะไรที่เขาไม่ชอบไม่พอใจไม่ถูกใจอะไรเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไม่เล่นตรงนั้นเลยนะคะเขา เวลาที่คุณขอ ตังซื้อขนมหน่อยขอตังซื้อเสื้อผ้าหน่อยหรือขอ ตังอะไรหน่อยเนี่ยเขาก็จะเป็นคนประมาณว่าเขาจะเอาเหตุผลเข้านะเอาเหตุผลว่า เสื้อผ้าก็ มันก็ดูเยอะแล้วนะก็ดูดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่งกๆหน่อยสักนิดนึงนะคะ แต่คุณก็รู้สึกว่าเหมือนมันคุณไม่พอใจนะคุณเหนื่อยนะมันเหนื่อยมันเพลียมันท้อมันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่จำเจสับสน แล้วก็เป็นอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจตัวเองนะแต่เขาก็มีความมั่นคงให้คุณนะคะเขามีความมั่นคงให้คุณเขามีความที่ ไปได้เรื่อยๆกับคุณนะมีความที่จะสร้างครอบครัวสร้างฐานะให้มันดูดีขึ้นให้มันมีสมรรถนะที่ เป็นครอบครัวที่ ยืนยาวระยะยาวได้ด้วยเลยนะคะชาวราศีกุมภ์และลัคนากุมภ์คนที่มีคู่นะ หมอเห็นพวกคุณต่างฝ่ายต่างมีความขยันมั่นคงต่อกันนะมีความอดทนมีความพยายามต่อหน้าที่การงานได้ดีผลิตเงินได้ดีนะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงทั้งคู่เลยนะคะ โอเคก็ขอจบ Random ของชาวราศีกุมและลัคนากุมนะคะที่ ประโยคที่ถามว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะยังไงก็ขอกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ